Bm and Porsche
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวอะไรกันครับ
ไม่รีวิว
รีวิวออนไลน์
ไม่ได้รีวิวแล้วเราจะมาทำอะไรกันเอ่ย
มาแนะนำ
สมาชิกมา
ว้าว เราจะมาแนะนำสมาชิกใหม่ตัวนั้นก็คือ
แม่
น้องแมวตัวนี้นี่เอง พอดีป๊าป๊าได้ทำการจองน้องแมวตัวนี้นะครับ จากฟาร์ม Angelic Gold Cattery เป็นแมวสายพันธุ์ British Shorthair นะครับ ซึ่งน้องแมวตัวเนี้ยอายุเพียงประมาณ1เดือน
ตอนนี้นะใช่ไหม
ณตอนเนี้ยประมาณ1เดือน
ค่ะ
และกว่าที่น้องแมวจะมาหาเราได้ก็จะอายุประมาณ4เดือน
4 เดือน
ก็รอไปอีกเกือบ3เดือนเลย แต่ว่าตอนเนี้ย เรายังไม่มีชื่อให้น้องแมว ตอนนี้ก็เลยอยากให้เพื่อนๆน้องๆมาช่วยกันตั้งชื่อน้องแมวตัวนี้
อืม
โดยฟาร์มมีบอกว่าน้องแมวคอกเนี้ยเป็นคอก B
คอกบี
เลยอยากให้น้องมีขึ้นต้นด้วยชื่อว่าตัว B
อ๋อ
และทีนี้ขึ้นต้นด้วยตัว B ป๊าป๊าก็เลยมาคิดว่าชื่อน้องๆ BM Porsche น้องเมลลี่เป็นรถหมดเลย
อืม
ทีนี้ก็อยากให้ได้ชื่อเป็นเกี่ยวกับรถเหมือนกัน จะเป็นอะไรก็ได้ อยากให้เพื่อนๆน้องๆช่วยกันคิดให้หน่อยว่า ขึ้นต้นด้วยตัว B และเกี่ยวกับรถอะไรก็ได้ชิ้นส่วนยี่ห้ออะไรก็ตาม
ค่ะ อืม
หรือว่าเป็นคนที่ว่าเกี่ยวกับรถอะไรก็ได้
ค่ะ อะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับรถ
ใช่
ใช่ไหม
ที่เป็นขึ้นต้นด้วยตัว B
อ่า
อ๋อบลู
บลูคืออะไร
Blue คือสีแล้วครับ
ก็สีลา
<laughs> เดี๋ยวเรามาให้เพื่อนๆน้องๆช่วยกันตั้งให้เรานะครับ
ครับ
สามารถคอมเมนต์มาที่คลิปได้เลยนะครับผม
ได้แต่ตอนนี้ให้เพื่อนดูแมวของเราก่อนไหม
เดี๋ยวเราให้ไปดูความน่ารักสดใสของน้องแมวตัวนี้กันก่อน
ใช่
เป็นยังไงบ้างครับน่ารักไหมครับน้องแมวตัวนี้
น่า
น่ารัก
รั
น่ารักมากเลยนะครับเพราะว่าป๊าป๊าเห็น
ก
ที่ใน Facebook อ่ะ เห็นเขาเลี้ยงแมวพันธุ์นี้กันแล้วเฮ้ย ทำไมแมวพันธุ์นี้หน้าตาเขาแบบดูกวนๆดีแล้ว
ใช่ตากลม
ตากลมโตมากแล้วก็อ้วนบึกบักมากเลยเหนียงนี้แบบหน้าหยิกมาก
อืม
<laughs> แล้ว แมวพันธุ์นี้ก็คือเป็น British Shorthair นะครับ
ครับ
อันนี้เขาจะมี British Longhair ด้วย
ฮะ
Longhair ก็คือขนยาว
อ๋อ
แต่ว่าเราอะอยากได้ขนสั้น
ค่ะ
เพราะว่าเรากลัวแบบขนจะหลุดเยอะถ้าเป็นขนยาวอะครับ
อืมค่ะ
แล้วตอนนี้ก็คือเราต้องรออีกเกือบ3 เดือนกว่าจะมาถึงเรา
สาเหตุ
สาเหตุก็คือต้อง ตามมาตรฐานของฟาร์มอะครับ
อืม
ก็คือต้องมีการฉีดวัคซีนให้ครบทั้งหมด3เข็มก่อนครับแล้วก็มีฉีดพวกวัคซีนกันพิษสุนัขบ้า
อืม
แล้วก็ก่อนส่งมอบอะครับเขาก็ต้องมีการตรวจโรคให้น้องแมวอีกก็คือเกี่ยวกับโคโรนาไวรัส เอดส์แมวลูคีเมียถ่ายพยาธิแล้วก็หยอดยากันเห็บหมัดด้วย
อืมกระบวนการนี่เหมือนกับ
ห้าอย่าง
เด็กเล็กเลยนะเด็กเล็กเกิดก็ต้องฉีดวัคซีนนี่ตัวนี้ตัวนู้นให้ครบ
ก็คล้ายๆเด็กเล็กเลย ใช่ใช่ก็คือเอาให้แข็งแรงก่อนจะส่งมอบมาให้เจ้าของใหม่
เข็ม อืม อืม
ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานของฟาร์มนะครับฟาร์มนี้ก็ชื่อนี้นะครับ Angelic Go Catherine ถ้าเกิดเพื่อนๆน้องๆคนไหนสนใจอ่ะก็สามารถลองไปติดต่อฟาร์มนี้ให้ เดี๋ยวเราขึ้นลิงก์ไว้ให้ละกันครับผม
ครับอืม
แล้วเจ้าแมวพันธุ์เนี้ยป๊าป๊าลืมบอกไปว่าเป็น แมวพันธุ์เดียวกับในการ์ตูนเรื่องอะไรรู้ไหมครับ
ทอมแอนเจอรี่หรือเปล่า
แอนนี่ ไม่ใช่
อุ้ยทอมแอนเจอรี่เหรอทอมแอนเจอรี่นั่นพันธุ์เดียวข้างหลังแล้วป่ะครับ <laughs> ทอมแอนเจอรี่เป็นคนละพันธุ์กันนะครับพันธุ์นี้ก็คือเป็นแมวพันธุ์เดียวกับการ์ตูนเรื่องกาฟิล
กา
ที่เป็นแมวอ้วนๆตัวสีส้มนั่นแหละครับเนี่ยเป็นพันธุ์เดียวกันเลย
อ๋อ อืม
แล้วก็อย่าลืมเพื่อนๆน้องๆนะครับฝากตั้งชื่อให้น้องแมวตัวนี้ให้เราด้วยนะ
ใช่
และน้องแมวตัวนี้เป็นผู้ชายนะครับ
เด็กชายค่ะเด็กชาย
เป็นน้องผู้ชายนะครับ
ใช่ไปนี่
ครับ
แล้วเดี๋ยวพอเราได้ชื่อนะแล้วเดี๋ยวเรามาอีก3 เดือนเดี๋ยวเรามาเฉลยกันว่าน้องแมวตัวนี้จะได้เป็นชื่ออะไรเอ่ย
ใช่ มาเปิดตัวใน3 เดือนข้างหน้า
เดี๋ยวเรารอไปลุ้นพร้อมกันเลยว่าน้องจะได้ชื่ออะไร
ดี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 
แต่อยากให้ชื่อแบบเท่ๆ
ชื่อเท่ๆใช่ไหมเป็นผู้ชายแล้วก็ขึ้นต้นด้วย B นะครับ
ครับ
บึ๊บ
อืม
แล้ว
B
เดี๋ยวเราก็
C
มาลากันไปก่อนแล้วกันเนาะแต่เดี๋ยวเราจะลากันไปด้วยภาพน้องแมวสุดน่ารักตัวนี้ของเรานะ
ครับ
ค่ะ
ได้เลย
ขอลากันไปก่อนนะครับ
ครับ